สวัสดีครับ วันนี้พบกันนะครับในบรรยากาศง่ายๆบนโต๊ะทำงาน ในสวนหรือเป็นมุมกาแฟของผมนั่นเองครับ มุมกาแฟเนี่ยก็สร้างขึ้นมาง่ายๆด้วยลักษณะ ดี ไอ วาย นะครับหามุมง่ายๆแคบๆที่เรามีอยู่ที่บ้านเล็กๆไม่ใช่ง่ายๆแคบๆเล็กๆในบ้านนะครับแล้วเราก็ทำมาเป็นมุมสำหรับนั่งเล่นกันหาเก้าอี้มาเอาพื้นมาปูพื้นเก่าๆ ถ้าอยากจะชมว่าผมสร้างขึ้นมายังไงเนี่ยผมเชิญไปลองชมในคลิป YouTube คลิปแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ การทำ Coffee Corner เรามาชมดูนะครับ ส่วนในวันนี้เนี่ยผมจะมาชวนคุยกัน สำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่จริงๆในการเลี้ยงชวนชมเพราะว่าหลังจากที่ผมได้พูดถึงชวนชมไปเนี่ยมีกระแสต้อนรับ สนใจชวนชมไปหาซื้อในตลาดมากนะครับเพื่อนๆที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าขายดีขึ้น นะครับมีคนมาถามหากันมากขึ้น ไหนๆมันกระแสมันมาแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะ ให้ความรู้ ในส่วนที่ผมพอจะมีต่อโดยเฉพาะมือใหม่นะครับเราจะเล่นกันที่ไม้สีใช่ไหมครับ เราจะเริ่มกันที่อันนี้ครับ ผมหา ผมหาชวนชมมาคุยกันเนี่ยสองต้น เมื่อถ้าเราไปซื้อชวนชมแล้วเนี่ยนะครับในท้องตลาดเนี่ย เราจะเลือกซื้อยังไงเราจะเลือกซื้อชวนชมยังไง เลือกซื้อมาแล้วเราจะดูแลยังไง ไม่ให้เขาชะงักแล้วก็เติบโตไป ต่อเนื่องไปไม่มีชะงักนะครับออกดอกให้เราได้ชมกัน อันนี้ อันนี้เป็นชวนชมขนาดประมาณกระถางห้านิ้วหรือหกนิ้วนะครับที่มีขายอยู่ท้องตลาด จำต้นนี้ได้นะครับเป็นชวนชมบอนไซที่เรา จับมาสวยขึ้นโต๊ะกันนะครับ การเลือกซื้อชวนชมนะครับ หลักง่ายๆเลยนะครับก็คือ เราต้องดู ต้นอวบใหญ่นะครับ ตึงไม่นิ่ม ต้นอวบใหญ่ใบสวยนะครับ ไม่เป็นโรคเห็นไหมครับถ้าเป็นโรคเราก็อย่าเอามา และยอด สดใสนะครับ ยอดใหม่สดใสหมายถึงว่าเราดูยอด เราจะเห็นว่ายอดเขาเนี่ยไม่ใช่ตันเป็นสีน้ำตาลนะครับ ยอดใหม่ พร้อมที่จะแตกใบใหม่มีใบอ่อนนะครับเนี่ยมีดอกอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เป็นชวนชม เขาเรียกว่าเป็นใบด่างนะครับบางคนก็ชอบสะสม มีหลายๆอย่างอันนี้ก็ดีสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงให้น้ำมากๆหรือแสงแดดน้อยนะครับเอาไว้ชมใบก็คือสวยทั้งปี นะครับ และถ้าคนไหนอยากจะเลี้ยงเป็นไม้เป็นพุ่มออกดอกอย่างที่ผมแนะนำไปแล้วเนี่ยเราก็เลือกต้นที่มี กิ่งมากๆนะครับ ถ้าเลือกเป็นกิ่งเดียวชะลูดเนี่ย มันก็ต้องมานั่งตัดทำพุ่มใช่ไหมครับเริ่มต้นกันใหม่ถ้ามันมีสองกิ่ง หรือมีสามกิ่งมีสี่กิ่งอยู่แล้วนี่ก็ทุ่นเวลาไปเยอะอันนี้สองกิ่งนะครับแต่ถ้าคนชอบเอามาตัดเพื่อที่จะไปชำก็เลือกสูงๆชะลูดชะลูดเอาไว้ครับมาตัดชำได้ ในเมื่อคุยแล้วก็ขอทำความเข้าใจกันนิดนึงแล้วกันนะครับว่า ชวนชมเนี่ย ที่เราซื้อมา เข้าบ้านเนี่ยนะครับเขามี ลักษณะพื้นฐานเป็นยังไง ผมเรียนอย่างนี้ครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของชวนชมในเมืองไทยเราเนี่ยนะครับเราจะใช้ตอ ฮอลแลนด์หรือตอพื้นเมืองที่มีอยู่หรือตอสีอะไรก็ตามซึ่งเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าสีอะไร เขาเพาะขึ้นมาพอได้จังหวะหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็จะมาต่อยอด นะครับเปลี่ยนยอดให้มันเป็นยอดสีที่เขาต้องการให้ขายให้กับเรา โดยการนั่งแท่นหรือเสียบกิ่งอะไรก็แล้วแต่ วิธีดูนะครับ ไม้สีทุกต้นเห็นไหมครับ ใกล้ๆ อันนี้คือตอนะครับ ถ้าท่านสังเกตทุกๆต้นทุกๆกระถางเนี่ยจะมีรอยต่อ ซึ่งรอยต่อนี่แหละครับก็คือ พันธุ์ดีที่เขามาจับเปลี่ยนให้กับเราเป็นดอกสีต่างๆเป็นดอกซ้อนต่างๆแล้วก็โตขึ้นไป อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นตอ เราเลือกอวบใหญ่ใช่ไหมครับตึง แล้วสังเกตให้ดีนะครับมันจะมีหลายหลายหลายข้อแต่ว่าสังเกตว่าข้อที่เขา เปลี่ยนยอดให้กับเราเนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่นเขา นะครับต้นอาจจะต่างกันนิดหน่อย นะครับไปเปลี่ยนเป็นสีต่างๆนะครับ ทีนี้รู้ไว้เพื่ออะไรครับ เพื่อว่าบางท่านเนี่ยนะครับ ไม่ทราบจริงๆวันหนึ่ง เลี้ยงเลี้ยงไปไอ้ตอเก่าเนี่ยนะครับที่เป็นตอ ตอ ตอพื้นเมืองเนี่ย เขาเกิดแตกยอดของเขาออกมาแตกกิ่งเขาออกมา ถ้าเราเลี้ยงจนโตเนี่ยอะไรเกิดขึ้นครับ เขาก็จะไป ส่งน้ำเลี้ยงไปที่ต้นของเขาใบของเขากิ่งของเขา เขาจะส่งน้ำเลี้ยงมาที่กาฝากที่เราฝากเอาไว้เนี่ยน้อยมากนะครับบางทีเนี่ยนะครับก็จะฝ่อแล้วก็ หายไปเองนะครับยุบไปเลย ก็จะเหลือแต่ต้นพันธุ์กับกิ่งพันธุ์ของเขาซึ่งอาจจะเป็นดอกชั้นเดียวสีพื้นเมืองสีพื้นเมืองอาจจะเป็นพวกชวนชมฮอลแลนด์นะครับเป็นดอกชั้นเดียวดอกใหญ่ๆอันนี้ต้องระวังนะครับ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้จักรอยต่ออันนี้แล้วนะครับ ทุกต้นจะมีนะครับ ไม้เก่าก็มี นะครับอย่างต้นนี้ก็จะมีถ้าสังเกตให้ดีลองไปดูต้นที่บ้านของท่านจะมีทุกต้นนะครับ ถ้าเรารู้อย่างนี้ ก็คือเก็บรากของเขาไว้เพื่อความสวยงามแต่ถ้าหลังจากนี้ลงมามีกิ่งเพิ่มขึ้น ตัดทิ้งออกให้หมดนะครับ เพราะว่านี่นะครับ วันดีคืนดีบางคนบอกสูงไปครับ อยากจะตัดใหม่เลย บางคนเขาเรียกว่าบวชให้นะครับตัดให้โล้นเลยเพื่อให้แตกกิ่งใหม่มันไม่สวย ระวังนะครับท่านแตกท่านจะตัดตัดได้แต่อย่าตัดต่ำลงมาจากรอยแผลต่อ ยอดพันธุ์ดีอันนี้ถ้าเราตัดต่ำจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับเขาก็จะเกิดต้นพันธุ์ของเขาซึ่งเป็นพันธุ์พื้นเมืองขึ้นมาท่านก็จะเสียยอดพันธุ์ดีไป ชวนชมเวลาเราซื้อมาเนี่ยนะครับ กระถางเล็กๆแบบนี้ เราใช้มือบีบซ้ายบีบขวานะครับเขาก็จะถอดออกง่าย ผมใช้กระถางเก่าลองอุดรูเหมือนเดิมนะครับขอให้มีส่วนโค้ง แล้วก็ใช้มะพร้าวสับใหญ่ลองก้นกระถางครับแล้วก็วางตุ้มต้นไม้ลงไปเลยเห็นไหมครับ ค่อยๆใช้มือดันๆดินที่อยู่รอบๆด้านบนนะครับให้ร่วงลงล่างพอสมควรนะครับอย่าให้รากเขาขาดหรือถ้าขาดก็ให้น้อยที่สุดครับ แล้วเราก็ใช้มะพร้าวสับใหม่ของเราเนี้ยใส่ลงไปให้รอบครับ เราก็ใช้ดินเดิมนะครับ ที่หลุดมาจากกระถางก็ดีหรือดินที่เราผสมใหม่อย่างที่ผมเคยบอกคือสำหรับชวนชมแล้วผมจะใช้ทรายปนกับดินถุงนะครับหรือดินเก่าเนี่ย อัตราครึ่งครึ่งหนึ่งต่อหนึ่งครับจากนั้นเราก็รดน้ำนะครับให้ทรายแล้วดินเนี่ยลงไปอุ้มรากที่มีช่องว่างอยู่ในกระถางให้ทั่วนะครับ รดครั้งเดียว มาต่อกันที่กระถางที่สองครับ บีบเหมือนเดิมนะครับ อ๋อแต่กระถางนี้จะไม่ออกเห็นไหมครับเจอปัญหาแล้วมีรากทะลุลงมาด้านหลังนะครับไม่เป็นไรครับใช้มิกหรือกรรไกรตัดทิ้งออกไปเลยครับอันนี้ก็คงจะบอบช้ำบ้างแต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ถอดออกมาเป็นตุ้มได้เหมือนเดิม ใช้กระถางดินเผาที่แตกนะครับลองเหมือนเดิมครับแล้วก็มะพร้าวสับใหญ่ ประมาณ เกินครึ่งหนึ่งนะครับของกระถางนะครับแล้วก็ยกตุ้มลงไปวาง อย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆใช้นิ้ว ดันเครื่องปลูกดินปลูกของที่เขาติดมากับต้นเก่าเนี่ยนะครับลงไปบ้างนะครับ แล้วก็ใส่มะพร้าวสับใหญ่ลงไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็นี่นะครับ ทรายหยาบกับดินปลูกนะครับดินถุงทั่วไปนี่แหละครับหนึ่งต่อหนึ่ง ผสมลงไปนะครับ อาจจะเป็นดินเก่าของกระถางเก่าก็ได้ครับใส่ให้ทั่ว จากนั้นเราก็รดน้ำนะครับ รดเพื่อให้ ทรายกับดินเราเนี่ยลงไปอยู่ในช่องว่างด้านล่างนะครับ รากเขาก็จะได้งอกได้ง่ายขึ้นครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนกระถางให้ดูแล้วว่า เปลี่ยนแบบไหนเปลี่ยนยังไงให้บอบช้ำน้อยที่สุดนะครับต้นไม้เขาจะได้เจริญเติบโตต่อไปได้โดยไม่หยุดชะงักครับ นะครับกระถางหลังบ้านเรากระถางเก่าๆเรา ก็เอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ เห็นไหมครับไม่มีอะไรยากเลย เรา แคร์เขาทำเขารักเขาเหมือนกับเขาเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเราด้วยความนุ่มนวลต้นไม้เขาก็มีชีวิตครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเจริญเติบโตให้ดอกให้ผลให้เราชมได้ตลอดทั้งปี มีเพื่อนๆบางคนนะครับเคยถามผมมาว่า ชวนชมเราควรจะปลูกด้วยกระถางแบบไหนดี เรียนแบบนี้ครับ ชวนชมเนี่ยไม่ได้เลือกที่ปลูกจะปลูกลงดินจะปลูกใส่กระถางอะไรก็ได้นะครับ แต่ขอให้กระถางที่เราเลือกเหมาะกับสถานที่ที่เราจะไปวางนะครับอย่างเช่นเราจะวางบนโต๊ะใช่ไหมครับเราก็หากระถางที่เล็กหน่อยทำเป็นบอนไซ มันก็จะได้รูปทรงแล้วก็ความสวยงามอีกแบบหนึ่ง ถ้าเราต้องการไปปลูกประดับสวน ไปปลูกให้ใหญ่นะครับต้องการให้ใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้กระถางดินเผาหรือกระถางอื่นๆกระถางเคลือบซึ่งใหญ่โตนะครับอย่างต้นนี้เนี่ยผมตั้งใจจะให้ สวยขึ้นสวยขึ้นโต๊ะ เหมือนเดิมคือชีวิตผมส่วนใหญ่จะนั่งทานกาแฟนั่งทำอะไรบนโต๊ะแบบนี้นะครับเราก็จะเลือกกระถางที่ค่อนข้างเล็กเห็นไหมครับให้เหมาะกับ สถานที่ที่เราจะตั้งเพราะฉะนั้นชวนชมเนี่ยใช้กระถางอะไรก็ได้ครับเป็นกระถางเคลือบ กระถางดินเผากระถางปูนเปลือยครับได้หมด จากอันนี้แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราปล่อยแล้วเลี้ยงเข้าไปแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะงดงามแล้วก็ออกดอกให้เรา แต่ถ้าเราใจร้อนนะครับอยากจะตัดทำพุ่มก็ตัดได้เลยนะครับแต่ผมแนะนำว่า เราควรจะได้ดูดอกเขาก่อนหลังจากที่เราซื้อมาเนี่ย เราดูสักชุดหนึ่งว่าดอกเขาเป็นยังไงนะครับ ชื่นชมความสวยงามสักชุดหนึ่งหลังจากนั้นใจร้อนเนี่ยเราก็ค่อยตัดอย่างต้นนี้ง่ายเลยนะครับสองกิ่งเป็นผมผมจะตัดด้านล่างนี้นะครับประมาณสักสองนิ้ว ตัดตาซ้ายตาขวาแล้วก็ให้เขาแตกเป็นพุ่มแล้วก็อันนี้กระถางเล็กเราก็ต้องการพุ่มเล็กใช่ไหมครับไม่ต้องการโต กิ่งเราก็ไปปักชำ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ดูดอกเขาสักชุดหนึ่งพอเราทราบว่าดอกเขาสวยประมาณไหนแล้วเนี่ยเราก็ค่อยตัดเขานะครับสองกิ่งเนี่ยก็จะได้กลายเป็นสี่กิ่งอันนี้ก็ค่อยไปขยายเป็นกระถางใหญ่ในอนาคตนะครับ จะเห็นว่าในการเปลี่ยนกระถางครั้งแรกของผมเนี่ยจะไม่พยายามตัดเลยนะครับ ทั้งตัดรากแต่งรากเนี่ยพยายามอย่าตัดเพราะถ้าตัดไปปุ๊บเนี่ยเขาจะชะงักครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามให้ตุ้มดินที่ถอดมาจากกระถางเนี่ยแตกน้อยที่สุดพยายามดันดินลงไปให้ดินเก่าเนี่ยลงไปในกระถางใหม่บ้างนะครับส่วนที่เหลือก็ปล่อยเข้าไปครับ ก็โอเคนะครับ คิดดีทำดีจิตใจดี นะครับไม่ให้ร้ายใครปลูกต้นไม้นะครับ จิตใจท่านก็ดีมีความสุข ขอให้ท่านมีความสุขกับต้นไม้ที่ท่านปลูกทุกๆคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่รับชมมาโดยตลอด และถ้าสนใจคลิปอื่นๆเกี่ยวกับชวนชมหรือ ดี ไอ วาย เนี่ยก็ลองไปดูในคอมเมนต์แรกของผมนะครับ ผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ ที่เกี่ยวกับชวนชมนะครับ หรือไม่ก็เข้าไปดูใน playlist มีมากมายครับตอนนี้ก็ร้อยกว่าคลิปแล้ว บางคลิปคงจะตรงกับ จริตของท่านบ้างลองไปติดตามชมดูนะครับ โอเคนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ